อ่าสวัสดีอีกรอบนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ อี พี เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ แต่วันนี้เราจะพากันไปเก็บเลเวลนะครับ เลเวล สิบสาม ถึงเท่าไหร่ไม่รู้ เอาเป็นว่าให้มันสุดๆแล้วกันได้เท่าไหร่ แต่ map ที่เราจะไปวันนี้เนี่ย ผมจะไป map อ่า น่าจะไป map ชลดา map อะไร แมพตั๊กแตนชลดา เฮ้ย เล่นมุกก็มาว่ะ ไปครับ เราจะเดินไปแมพตั๊กแตนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมีดูโอมาด้วยนะครับ นี่นุ่นนี่เอง ไปเปลี่ยน mage เรียบร้อยแล้วจากคลิปที่แล้ว
ไหนเดินยังไง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินไปเจอกันที่แมพตั๊กแตน นุ่นรีบมา ไวๆเลย ตอนนี้ตัว mage เนี่ยอยู่ในเมืองพรนะครับ ตัวผมอยู่ในเมืองนักดาบ ทางที่เราจะไปแมพตั๊กแตนก็คือออกจากเมืองนักดาบมาเลี้ยวซ้ายมาหนึ่งแมป ก็จะมาเจอแมปนี้นะครับ แล้วเราก็ จะต้องเดินไปทางซ้าย ซ้ายสุด
กูลุกไม่ได้อ่ะ
ของแมปฮะ
ลุกไม่ได้
กดไอ้นี่ไง insert
แล้วก็
แล้วก็เดินมา เดินลงล่างพรมาก่อน
insert แล้วกดไลค์
insert อยู่นี่ครับ
แล้วไปไหน
เดินมาล่างพร
ล่างพรตรงไหน
จุดแดงๆอ่ะ เดี๋ยวตีกบรอ
ล่างสุดเหรอ
อุ้ยตีแรงด้วย
ล่างสุดเหรอ
เออล่างสุด ตีแรงด้วยได้ดาบมาใหม่
ทำไมตัวมันโตกว่าเดิมอ่ะ
ก็ซูมเอาไว้ก็กดซูมออกดิ
กดตรงไหน
เลื่อนออกอ่ะ
ไม่ได้
กดซูมออกดิ
ได้แล้ว
ไปล่างจุดแดง
กำลังไป
โอเค เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองไปตีดูสักตัวหนึ่งก่อนว่าไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวเนี่ยเราคงต้องเปลี่ยนที่ แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนอาชีพแล้วเขาก็มานี่กันนะ มาตีrocker ก่อน ตั๊กแตนชลดา
อ้าว
เออ จ็อบขึ้นเว้ย อัพอะไรดีวะ ตอนนี้เราเล่นดาบสองมืออะ เออ อัพอันนี้ก่อนละกัน เพราะว่า เรามีเมด เอาไว้โป๊กเรียกให้เมด เออ เยี่ยม ไหนนุ่นถึงไหนแล้ว
แป๊บนึง
รีบมา รีบมา เปลืองเลสว่ะแบบเนี้ย ตอนแรกจะให้เล่นอะโค ไม่ก็เล่นก็จบแล้ว เล่นเมดนี่ ลำบากด้วยแรกๆอ่ะ มาแล้วเหรอ มา เดินตามมาก่อน ตอนนี้เมดยังจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า มันต้องใช้เวทแล้วคาถาไปตีมอนก็ตีไม่เข้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะตีrocker ให้ก่อน แล้วก็รอให้จ็อบขึ้นก่อนแล้วค่อยถึงจะใช้ skill ได้ อย่าเพิ่งตีนะ เดินตามมาก่อนให้จ็อบขึ้นสักหนึ่งอ่ะ อ่ะ ตอนนี้นักเวทอัพไปแล้ว มีไฟบอร์ดเลเวลสองแล้ว น่าจะยิงได้แล้ว นี่ลองลองไล่ใส่ตัวนี้ดิ
กดอะไรอ่ะ
กดตัวเลขแล้วก็คลิก
เลขสองเหรอ
เลขหนึ่งดิ ทำไมมันโป๊กไม่ติดวะ โป๊ก rocker ไม่ได้อะ
อ่ะ
เออได้แล้วได้แล้ว นี่ไง เนี่ยที่มันตามพี่อยู่เนี่ย เอาดิลองดิ
ดึงมันกระโดดไม่หยุด
คลิกให้โดนดิ เออ นั่นแหละ ปักปัก โอ้โห สิบสอง พี่ฟันทีละหกสิบ งั้นช่วย ค่อยๆช่วยลงลงเวทใส่ อ๋อ มันมี เอ บี นี่หว่า นี่นี่ให้พี่ตีก่อน เนี้ย เออ ลงเวทได้ ลงเวท ลงเวทดิ เออ นั่นแหละ เยี่ยม เก็บของด้วย เริ่มโปร เริ่มโปรแล้ว มาถึงผมจะอัพ skill เรียกก่อนนะครับ เพราะว่าผมเล่นกับ mage จำเป็นมาก อุ้ยเมื่อกี้เกือบตาย เออ นั่นแหละ เลเวลขึ้นแล้วอัพ INT นะ เวทเบามาก ลงเวททีละแปด พี่ตีทีละสามสิบ โอ้โห นักดาบคนนี้ตีแรงว่ะ โอ้โห บวกเจ็ด เวลี่เวลี่ไฟ เดี๋ยวรอรวยก่อนเถอะ เอาซื้อบ้าง เออ อย่างนั้นแหละ เยี่ยม ไป เลเวลสิบสี่แล้วตอนเรามาเลเวลสิบสาม แป๊บเดียวมาไม่ถึง สามสี่ นาที เสียเวลากับตรงอัพ skill เนี่ยแหละ เออ จ็อบขึ้น อัพอีก อัพไฟ อัพเหมือนเดิมเลย รอ อุ้ย อุ้ย เจอบอส อุ้ย บอส บอสตั๊กแตน ตัวไหนวะ โอ้โห
ไปเข้าทางไหนไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว พี่เจอบอส เจอบอสสองตัวเลยเหรอ โอ้โห ตายแล้ว สู้ไม่ไหวเลเวลสิบห้า
ทางเข้าทางไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวใจเย็น
แม่งตีพี่ใหญ่
นี่ถ้าพี่ โห ตายแล้ว ถ้าเจอ ถ้าเจอบอสอย่างนี้สองตัว ถ้าเกิดฆ่าได้นี่มีโอกาสได้หมวก หมวกคาวบอยเลยเนี่ยใช่ป่าวะ
กำลังไปเนี่ย
ไปแล้ว หนีสู้ไม่ไหว ยอมแพ้
ไปสู้มัน
มึงมาช่วยพี่ดิ
กำลังไปเนี่ย
มันสู้ไม่ไหว มันเยอะ
เออ ต้องสู้
มันสู้ไหว พี่ยังสู้ไม่ไหวเลย นู่น ตาย หลบไป วิ่ง หนี หนีดิ เฮ้ย พี่ลากไปทิ้งกันนะ ไม่เอา เราสู้ไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้ว มันไฟตีแล้ว โอ้โห ตีทีห้าสิบ ไปแล้ว แมวแล้ว ยอม ไปไปเรารีบไปเก็บเลเวลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาล้างแค้นมัน เฮ้ยนุ่นสู้ไม่ไหว วิ่งหนีไปชิบหายจะตายไหมเนี่ยเอ้ยอ้ายอย่าไม่เอานะไม่ตายกูไม่ตายเฮ้ยวิ่งแม่งเลยวิ่งดิเอาวิ่งวิ่งเออนุ่นพี่วิ่งแล้ววิ่งหนีกดวิ่ง เออตั้งหลักก่อน เฮ้อเหนื่อย เฮ้ยเลเวลสิบหกแล้วนะ
ใครอะ
พี่อะ ไป เออ skill ใหม่ โอ้โหเท่าเดิม <laughs> ตีทีละหก ใช้ไฟเหอะเพราะว่า rocker มันแพ้ธาตุไฟ ใช้ไฟเหมือนเดิมอ่ะ ต้องอัพ INT ประมาณสักสามสิบอ่ะ เล่นนักเวทลำบากมากช่วงแรกๆใครเล่นนักเวทมาคนเดียวลำบากมากนะครับ พลาดไปลง DEX ก่อนไง ถ้าลง INT มาตั้งแต่เริ่มก็สบาย เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก วิ่งปั๊มเลส มือต้องไวปั๊มเลสปั๊มเลสเรียบร้อย
ปั๊มเลท เอฟ หนึ่งเหรอ
ว้ายจอกจิ้มจิ้ม
เอ้ยปั๊มเลท เอฟ สองนี่หว่าลืมมาดิ
จอกจิ้มจิ้มไปเดินมาใหม่เลย
ปั๊มเลทงงอ่ะเอามาใส่เยอะเกินไม่รู้จะกดเลขไหนอ่ะ
โอ้โหนี่จะบอกให้ว่านี่น้อยมาก คนที่เขาเล่นกันไปนานๆน่ะทุกช่องคือ เอฟ หนึ่ง คือ เอฟ เก้า นี่เขาใช้ทุกช่อง นี่แค่สองช่องทำเป็นมึน ไปจะเลือกสิบเจ็ดแล้ว นู่นเลือกอะไรแล้วอ่ะ
อ่า
โอ้โหตามอีกยาว เออ เออ เอาดิเอาดิ ปังปังปังเอ้ยเริ่มแรงแล้ว นู่นตีมันเลือดพี่แดงแล้ว เอออ๋อ มันต้องโปโปปอมันถึงจะตีแรง สับมันสับมัน
โอ้
โอ้
เฮ้ยอย่ามาแย่งดิ
โห
ก็มาแย่งอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเหลืออีกอันนึงไปเก็บดิ โอ้โห โอ้โหเก็บไปดิอันนึงเก็บไปดิโอ้โห <laughs> ลายเวทดิ
เดี๋ยวดิมาหมด
ว้ายตายแล้ว
แทงมัน
แทงอะไรเราโดนตบทีเดียวตายเลย เอาคาถาหวดหน้ามันดิ
<laughs> เดินวนก่อน
เฮ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
เออ ตายไหม แม่งไม่ตาย เอาไงฟัน ตี ตีมันปึ๊กเออนุ่น พี่ตาย โอ้โห ไม่ดูแลเลย แล้วดูตีทีละหนึ่งจะไปสู้ เอ้ย ตีทีละหนึ่งฆ่าตั๊กแตนได้ว่ะ พี่ไปเกิดก่อนนะ เจอกันที่ทางช้างเผือกนะนุ่น
มาเจอนู่นตรงนี้
ไปแล้ว โอ้โห แล้วเกิดอย่างไกล ลืมเซฟที่พรนะดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ซื้อเบสไปบวกดีกว่า
แม่งตีทีเดียวตายเลยใครวะ
รู้แล้ว เราใส่ดาบมือเดียวเราจะต้องซื้อเบสบวกเจ็ด น่าจะแรงกว่า แรงกว่ากาตาน่าอีก ขายกาตาน่าทิ้งแล้ว กาตาน่าไม่ work ว่ะ โอ้โห ไม่น่าพลาดเลย ใส่เบสและใส่โล่ได้ด้วยนะครับ
โอ้นุ่นได้ดาบด้วย
ขายกาตาน่าทิ้งไปก่อน
นุ่นเก็บดาบได้เมื่อกี้
เออ พี่จะไป ตีบวกก่อน โอ้โห ว้าไปพรไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปพรนะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนจาก กาตาน่ามาเป็นเบสแล้วนะครับ เพราะว่าเบสนี่ตีแรงมากเลยนะ ห้าสิบสาม กาตาน่าดาบสองมือโจมตีหกสิบห่างกันแค่เจ็ด แต่ถ้าเราเอาเบสเนี่ย ไปตีบวกสักหกสักเจ็ดเนี่ย น่าจะแรงกว่ากาตาน่าเยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาบวก บวกเบสกันว่าได้บวกอะไร ก่อนอื่นเราต้องซื้อหินก่อน ซื้อไปเจ็ดก้อน ปลายบวก
เจ็ดครบ
อ่า บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้าต่อเนื่อง บวกหกต่อเนื่อง บวกเจ็ดพอแล้วเดี๋ยวแตก <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้เบสบวกเจ็ดแล้วนะครับ โจมตีแปดสิบสองบวกสิบสี่ แต่ถ้าใส่กันหน้าโจมตีแปดสิบไม่บวก แม่เมื่อกี้พลาดตั้งนาน
เว้ยลุมกูทำเหี้ยไอ้สัส
อ้าว นู่นมีประเด็นแล้วตอนนี้ แต่ตอนนี้หาซื้อเลสก่อนนะ เพราะว่าเลสเราหมดแล้ว นู่นเดี๋ยวเดินไปพร้อมกัน พี่ซื้อเลสก่อน
ไม่เอาไปละ
เฮ้ยรีบบอก
ตีกบก่อน
ไม่มีคนขายเลสเลยว่ะ สี่สิบเอ็ดบาทแพงอ่ะ ต้องจำใจซื้อแล้ว เลสคนละสี่เอ็ด ห้าสิบขวด ร้อยขวดไป ป่าใจป้ามมีหมื่นเจ็ด โอเค ไปลุย มา นี่ไง ตีทีร้อยสี่ หลบหน่อยพระเอกมา ตามมาน้อง เป็นนักเวทบ้าอะไรใช้คาถาตี
มันมันเปลี่ยนยังไงล่ะ
นักเวทเขาปล่อยเวท มันไม่ต้องเปลี่ยน
พอเวลาจะปล่อยจะปล่อยแม่งปล่อยไม่ได้
ก็กดไม่ตรงอ่ะ เดินตามมาเดินตามมา นู่นลองตัวนี้ปะล่ะ เฮ้ยบอกลองไม่ได้จะเอาโอ้ยล่วงตายทีทีละสองเมื่อไหร่มันจะตายเราไอ้ทิศ ต้องบวกแล้วล่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไงตีทีแปดสิบเฮ้ยตีเข้าอยู่แต่เปลืองเลสมากตอนนี้ นุ่นไม่มีประโยชน์เลยตีทีละสองน่ะ
มันจะกดยังไงล่ะ
มันกดอะไรไม่ได้ อัพอินอย่างเดียวตอนนี้ เร็วเร็วบวกสู้กูตายไหมเนี่ยกูตายไหม เปลืองเลสที่ผายเลยเออจ็อบขึ้นไวขึ้นไวแบบนี้แหละดี เยี่ยม
แถบขึ้นหมด
นี่ไงลากเพิ่มด้วยเป็นไงแถบหมดเหรอฮะ <laughs> ดูเมสายบูครับผมตีนุ่นตี ตีทีหนึ่ง โอ้โหกี่วันจะหมดเนี่ย เออเอาเว้ยสู้บวกก็ได้บวกก็ได้ เอาดิมาตั๊กแตนต่อยมวยเหรอ มา แม่นักดาบครับสายถึกอยู่แล้ว ช่วยก่อน เป็นไงแป๊บเดียวหายเกลี้ยง นี่ นี่หงิงหน้ามัน อัพอินอัพอินเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลเวลขึ้น อัพอินไป
พี่กินเลเวลอะไร
เลเวลสิบเจ็ด
เย่เท่ากันเลย
พี่จะเลเวลสิบแปดแล้ว
เออไม่เป็นไร
ไม่เท่าหรอกพี่แซงพี่นำนู่นเสมอ จริงๆแบบนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณเลเวลยี่สิบเอ็ดเพราะว่าการเก็บเลเวลเราจะดูจากนี่ตรงนี้นะครับเลเวลของ monster เลเวลสิบหกใช่ป่ะเราก็นับเพิ่มไปอีกห้าเลเวล สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่ได้ถึงยี่สิบเอ็ด ตั๊กแตน monster ทุกอาชีพเลยเราจะวัด จากเลเวลมันกับเลเวลเรานะครับ ห่างกันไม่เกินห้าเลเวลอันนี้ถือว่าขึ้นดี เรามาดูคนอู้ครับ อู้ดูดไม่ยอมไม่ยอมไปช่วยตี ต้องไล่ออกจากตี้อย่างเงี้ย ไป <laughs> ดูดใช่ไหมอู้เหรอ อู้เหรอเดินหนีด้วย ไปแล้ว เอาลุย โอ้โหแล้วจังจังเยอะไปอะไล่ตัวที่มันไม่ได้ตีเอาไว้ ชิบหายแล้ว
ตัวไหนตีจะรู้ไหมเนี่ย
นี่ไงนี่ไงมันตีพี่อยู่เนี่ย มันตีอยู่เอาดิเออลงไปลุยลุย สะใจสะใจ เออต้องอย่างนั้น นี่สเต็ปเป็นไงสเต็ปดูโอต้องอย่างนั้น นี่มีเวลาเก็บของด้วย <laughs> เยี่ยมมานาหมดยังมานาหมดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น เออ เออเลเวลขึ้นโอ้โหมานาได้เรื่อยๆต้องบวกแล้วบวกดิ บวกไปดิ บวกไปดิ ไหนบอสอยู่ไหน เดี๋ยวตีให้ร่วงบอสอ่ะ บอสก็บอสเถอะ ไหนบอส ตามล่าหาบอส เจอแล้ว นุ่น เจอแล้ว เจอบอสแล้ว นี่ตีมัน โอ้โห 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 ไม่ไหว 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 หนี มา มาแล้ว ไล่ไว้เลย ไล่ไว้เลยตรงพื้น ที่อยู่ข้างบน ไล่ยัง ไล่ดิ เออ นี่คือแผนครับ แผนฆ่าบอส ทันปะวะ เออ ไม่โดนเลย <laughs> ไล่ใหม่ดิ ทำไมไม่โดนวะ มันต้องเป็นไฟหรือเปล่าวะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ย หนี หนี หนีดิ หนีดิ โดนลุมตายหมดเลย
โอ้โหมึงให้กูตายเลย
โอ้ แม่งเยอะเกิน
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว
ไม่นุ่น พอเวลาโดนเสร็จต้องนุ่นต้องรีบวิ่งหนีก่อน
เออรู้แล้ว
อุ้ยโน ใครวะน่ะ พีท เฮ้ยมีพีท นุ่นมา ทันเดอร์เร็วเร็ว เร็ว พีทมันช่วยอยู่ ไล่เป็นวงดิ ไล่วง ไปไล่ไกลๆหน่อยดิ โอ้โห มันเรียก มันเรียกลูกน้องมาอีกว่ะ ช่วยตี ช่วยตี พีทช่วยว่ะ พีทช่วย ฆ่าบอส เออ บวกแล้ว โอ้โห แล้วดูไล่ ไล่ไม่ได้ใส่วงเลย เออ สู้เว้ย สู้เว้ย เนี่ยลงไฟใส่ตัวที่พี่ตีอ่ะ เนี่ยคือตัวนี้คือตัวบอส สู้ดิ สู้ อ้าว ตายแล้ว ได้อะไรวะเนี่ย ว่าไม่มีอะไรเลย แหมพีชใจดี ถ้าไม่เจอพีชที่เราฆ่ากันเหนื่อยเลยเนี่ย ไป ลุยต่อ เฮ้ย เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนี่หว่า ตอนนี้เราก็อยู่แมปนี้มาได้เป็นระยะเวลา จริงๆมันจะเร็วกว่านี้ถ้าไม่ได้มากับคนที่นั่งข้างๆผมนะครับ เล่นไม่ได้มีความเป็นอะไรเลย เป็นตัวถ่วงอีกต่างหาก ทางที่ดีเล่นคนเดียวดีกว่า ใครที่จะเล่นแล็กนะครับผม อย่าเอาเพื่อนมาเล่นด้วย ไม่ดีไม่ work เลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่า หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด แล้วกัน แต่ผมเลยมาเลเวลหนึ่ง เพราะว่าต้องพาให้เด็กคนข้างๆในเลเวลยี่สิบเอ็ด ตายบ่อยเหลือเกิน ก็เลยขึ้นช้าไปนิดนึง คลิปนี้ก็จบแบบเพียงเท่านี้นะครับ ตั้งแต่เลเวลสิบสาม ถึงเลเวล ยี่สิบเอ็ด มาเก็บได้ที่ map นี้นะครับ ได้เรื่อยๆ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราจะไป map ไหนนะครับ กด Subscribe เอาไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับผม ไม่ใช่คนนี้คุยคนนู้น ที่มันเป็นตู้สมุด เห็นเปล่า ตู้สมุดเนี่ย ตู้หนังสืออ่ะ เออ คุย เราต้องมาดูว่าน้ำยาหมายเลขสี่